โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วผมอธิบายโครงสร้างฐานข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะทำการกลับมาเขาเรียกว่าแก้ entity กันนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เราทำการเขาเรียกว่าเหมือนทำอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อจะให้ ข้อมูลมันแสดงไปได้ก่อนออผมรู้สึกว่าเราไม่ได้แก้ที่ entity นะ เหมือนเราจะต้องมาที่ตรง product response โอเค ก็เบื้องต้นก่อนจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการมันไม่ได้มีแค่มีข้อมูลแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดผมทำการมาที่ตรงตัวนี้นะครับ เอาล่ะ ตอนจังหวะที่เรา query คุณจะเห็นว่ามันจะ return เป็น category ไอ ดี มาให้ใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ตอนจังหวะที่เราดึงเป็นตัวตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ try it out แล้วก็ใส่ ไอ ดี เข้าไป ก็จะเห็นว่าข้อมูลไม่เหมือนกันเลยนะนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลดิบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ทำ ดี ที โอ นะครับ ก็คือมีการ transform ข้อมูลเป็นแบบตัว product response แต่ผมต้องการให้มันโชว์เจ้าตัวเขาเรียกว่า category name ด้วย ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการ join เกิดขึ้นละนะครับ อันนี้เราจะต้องมีการ join แล้วก็มาที่ตรง product controller ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มแก้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันง่ายๆนะครับ ก็คือแทนที่เราจะ select ตรงๆธรรมดางี้นะครับเราต้องมีการ join ซึ่งการ join เราใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า dot ครับ แล้วก็ include นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้อง join ก่อนที่เราจะทำการ map นะครับ เพราะไม่งั้นข้อมูลมันจะมีไม่มีไม่เท่ากันนะครับ เอาล่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะทำการเขาเรียกว่า return นะครับ เจ้าตัว object ที่เหมือนแทนตัว table ของเราอยู่ก็คือตัว table product เนี่ยแหละ แต่ว่าเพียงแค่ต้องบอกว่าเออในเคสเนี้ยเราจะไปจอยกับอันไหนก็จะมีส่วนที่เป็นก็บอกว่าตัว category ใน entity ของเรานะครับ ก็คือตัว product เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปดู จะเห็นว่าจะมี field ที่ชื่อว่า category นะ ซึ่งอันนี้คือเจ้าตัว entity ตอนจังหวะมัน gen มานะครับ มันก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละนะครับแทนตัว table ที่เราจะไปจอยหรือการ include เข้ามานั่นเองนะครับ เราจะต้องออกแบบอย่างนี้ โดยที่ตัว constraint เนี่ยจะทำการเขาเรียกว่าระบุเงื่อนไขว่าเราจะใช้ตัว category ไอ ดี นะครับ มันจะรู้เองว่าใช้ category ไอ ดี เนี่ยทำหน้าที่ในการเป็นเขาเรียกว่า primary primary key นะครับ ที่จะไปจอยกับ foreign key นะครับ จริงๆก็จะบอกว่าเป็น primary key เป็น cluster key แล้วกัน ที่มันจะไปจอยกับเจ้าตัว table ที่เป็น category นะครับ อันนั้นเนี่ยตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ category ไอ ดี เข้าไป เพราะเดี๋ยวมันจะไปจอยอัตโนมัติ ก็จริงๆก็ถ้าเกิดเราอยากรู้เนี่ยเราก็จะลอง search อย่างนี้ดูนะ จะมีข้อมูลระบุอยู่ว่าเออมันจอยยังไงนะครับ อันนี้พอดีมันมีการ transform อ่าก็จะเห็นว่าตรงนี้แหละนะครับ ตัว constraint เนี่ยตรงนี้โอเคป่ะจะมีการระบุอยู่ว่าจะใช้ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ไปจอยกับเจ้าตัว category ที่เป็นตัว product นะครับอ่านะนะครับ มันเพิ่งจะดูดูดูงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าพวกนี้มันจะทำการ auto เองในการจอยนะครับ เอาละถัดมาต่อนะครับ ผมกลับมาที่ตรง product นะครับ controller ก็ในกรณีพอเรา include งี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็น่าจะได้ละนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเนื่องจากเรายังมีการทำเจ้าตัว ดี ดี โอ ตรงนี้อยู่นั้นข้อมูลเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ ก็ผมจะทำการ stop แล้วก็ run นะครับ เดี๋ยวจะมีสอน debug ด้วยนะครับ แล้วก็มีสอนรันท่าแต่แต่ละท่า ตอนนี้ง่ายๆก่อนนะครับ เอาละผมจะยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับในเคสนี้ก็เราแก้ที่ตัว ไอ ดี เนอะนะครับกด execute ข้อมูลก็จะยังคงเหมือนเดิมนะ แต่ผมบอกว่าเฮ้ยผมต้องการให้มันโชว์ category นะครับ name ด้วยนั้นเราก็ต้องนึกภาพว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยนะครับมันมารอตรงนี้นะนะครับมารออย่างนี้ละนะเราสามารถที่ไปที่ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการนิยาม field ขึ้นมาที่ชื่อว่า category name แล้วกัน ผมจะทำการพิมพ์ prop นะครับ แล้วก็กด tab นะครับ กด tab แล้วก็ตรงนี้ใส่เป็น string นะครับ แล้วนะพิมพ์คำว่านะครับ category นะครับ name เอาละใส่เข้าไปนะครับ แล้วนั้นเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เราจะต้องทำการ map นะครับ ก็ให้นึกภาพว่าตัว product เนี่ย ซึ่งก็คือไอตัว entity เนี่ยมันจะบรรจุเจ้าตัว category อยู่นะครับ เราก็พิมพ์ category เข้าไปนะครับ category อ่าแล้วก็ name เท่ากับนะครับ product แล้วก็ dot นะครับ category นะแล้วก็ค่อย dot ทีนึง แล้วก็ตามด้วย name นี่คือ way ที่มันจะใช้ในการจอยกัน อันนี้เพียงแค่ว่ามันขึ้น warning ว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยอาจจะเขาเรียกว่าอ่ายังไงเนี่ยมีโอกาสที่ไม่มีค่าได้นะถ้าเกิดเราอยากจะให้แบบมันไม่ขึ้น warning ก็อาจจะใส่เป็นเครื่องหมาย question mark เข้าไปว่าเออเฮ้ยมันอาจจะไม่มีนะแต่จริงๆมันต้องมีนะครับจากนั้นเราก็อาจจะใส่เข้าไปก็ได้นะครับ เพื่อจะบอกว่าเฮ้ยมันมีค่าแน่ๆนะครับ เอาล่ะ จริงตัวต้นแบบผมอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าผมทำอย่างนี้ด้นสดไปก่อนนะครับ จะได้พอเห็นภาพคราวนี้ก็จะลองรันใหม่ดูนะครับคราวนี้ผมจะกด query ใหม่ก็มาดูกันก็จะเห็นแล้วว่า category name นะครับมาละเห็นนะนะครับ category name เป็น ไอ ที นะครับ ก็คือพูดง่ายส่งข้อมูลมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมใส่เป็นตัว สาม ล่ะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือการดึงข้อมูล category name ออกมา โอเคนะครับ เอาล่ะนะครับ ในคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจริงๆทำอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้นะนะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นนะครับให้มันจบทีเดียว ก็ให้เป็นตัว product นะครับ controller อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้สึกจะเป็น ไอ ดี แต่ตัวนี้จะเป็นทั้งหมดเลยถูกปะงั้นเราก็ต้องมีการ include เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ dot นะครับ include นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เนี่ยแหละนะครับ ก็คือ p แล้วก็ ทำการ map ว่าเราต้องการจะ join กับ table นี้นะครับ คราวนี้เนื่องจากว่าข้อมูลตรงบริเวณนี้เนี่ยมันยังไม่ทำการ transform เราจะทำการ transform มันนะครับ แล้วก็จะต้องทำการ dot นะครับ select โอเคไหมนะครับ แล้วก็ทำการระบุนะครับ เจ้าตัว product นะครับ response dot form product เพื่อใช้ในการ map นะครับ เอาละในเคสนี้ผม stop แล้วก็ run ใหม่นะครับ เดี๋ยวของจริงจะทำดีกว่านี้นะครับ อันนี้ผมด้นสดให้ดูก่อนนะ โอเค ก็ในเคสนี้เดี๋ยวเราลอง refresh ดูนะครับ แล้วก็ลองตรงนี้ดูนะ query จากที่เมื่อก่อนมันไม่มีข้อมูลนะครับ category name ตอนนี้ก็จะมี field category name โผล่มาด้วยละดังนั้นถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าอยากจะมีเพิ่ม field ตรงไหนอีกนะเราก็ ต้องไปที่ product response นะครับ แล้วก็ map เข้าไปเองแล้วกัน ในกรณีจะเห็นว่าคือเราสามารถ transform ข้อมูลโดยที่ไม่ต้องสอดคล้องกับ entity ของตัว product ก็ได้ โอเคไหมครับ ก็ก่อนจบนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมีเสริมนิดนึงแล้วกัน การใช้เจ้าตัว iAction Result เนี่ย มันก็ดูเหมือนจะมีข้อดีคือมัน flexible คือมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นว่าคุณจะ return อะไรก็ได้ มันไม่สนใจ type เลย ขอเพียงแค่ให้มันครอบเจ้าตัวโอเคถูกต้องป่ะ แต่ถ้าว่าบางทีเรากลัวว่ามันจะส่ง type ผิดนะแล้วต้องการจะบังคับให้มันชัวร์ๆตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบ action result แทน แต่พอเป็น action result ปุ๊บเนี่ยนะครับโอเคไม่ต้องละนะครับโอเคไม่ต้อง เราก็ต้องทำการใส่ type มันตรงกับตรงบริเวณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเป็น array นะครับนี่เป็น array เราก็ต้องใส่เป็นเขาเรียกว่า i i คือ interface นะครับ แล้วก็ enumerable นะครับอ่าแล้วก็ เป็น array ของอะไรล่ะ เราค่อยทำการระบุอีกทีนึงก็คือตัว product นะครับ response นะ อันนี้ก็จะใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ รู้สึกว่าตรงนี้จะยังคงมี warning นะครับอ่าโอเค ใส่ขาดไปตัวหนึ่ง อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการอย่างนี้เนี่ย ข้อดีก็คือว่าเออถ้าเกิด type ไม่ตรงเนี่ยมันจะ error ทันทีนะพูดง่ายบางคนเหมือนกับจะทำการสร้างโครงนี้รอทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยมาเขียนโค้ดตรงนี้ทีหลังนะครับด้วยวิธีการนี้เนี่ยก็จะลด ความผิดพลาดได้ว่าเออตอนแรกกะว่าจะเป็น type อะไรนะครับ เดี๋ยวเวลามาทำจริงๆ ประกาศผิดมันจะได้ error นะครับ อันนี้ก็ ดูนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดผมลองไม่ select นะครับ หรือการทำ map นะครับ หรือ projectile นะครับ project มัน ในเคสนี้ก็จะเห็นว่า error เลย เพราะว่า type ที่มัน return ออกมาเนี่ย เป็น type ของเขาเรียกว่า array ของ product ธรรมดา ไม่ใช่เป็น array ของ response ถ้าเกิดผมแก้งี้เป็น product ธรรมดา มันก็จะไม่ error นะครับ แต่ว่าเนี่ยจะต้อง using มา โอเคไหมนะครับ เอาละโอเค ผมแก้กลับเป็นเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ คงเท่านี้แล้วกัน โอเคครับ